วันนี้เราก็มาเที่ยวนะครับผมหาดจอมเทียนซอย 16 นะครับผมประมาณนี้นะครับบรรยากาศเดี๋ยวจะให้ดูภาพมุมสูงแบบสวยๆนะครับผมไป let's go
นี่